สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ เราก็เลยเอามาม่า มาม่าต้ม มาม่านะคะ มาม่าต้มยำผักบุ้งจีนอกไก่นะคะ อันนี้เราจะใช้ผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็อกไก่นะคะ แบบแซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะ ชมดูเดี๋ยวร้อนร้อนร้อนกำลังร้อนร้อนนะคะ ชามใหญ่ชามจัมโบ้เลยจ้า นี่นะคะ มาทานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาก่อนนะจ๊ะ มาเติมน้ำปลาค่ะ มาทานกันได้เลยนะคะ เราใช้ผักบุ้งจีนนะคะ มาม่าต้มยำผักบุ้งจีนอกไก่นะคะ วันนี้เราก็มีมาม่าอยู่ที่บ้านใช่ไหม เราก็เอามาทำกินไม่ได้ออกไปข้างนอก แดดก็ร้อนนะ เราก็กลัวเชื้อเชื้อก็เยอะแยะไปหมดเลยกรุงเทพนี่นะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมจ๊ะ อันนี้มาม่านะคะ นี่ผักบุ้งจีนนะคะ เราใช้ผักบุ้งจีน อืม นี่นะคะ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บมากินกันได้เลยดูน้ำรสชาติเขานะคะ เราไม่ต้องออกข้างนอก เราก็กิน เราก็เรียกไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวมาม่าต้มยำผักบุ้งจีนอกไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราเรียกของเราให้สวยๆเนาะ นี่นะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ มาทานกันได้เลยจ้ะ อือหือ รสแซ่บมากเลยค่ะ รสออกเปรี้ยวๆ ไม่เป็นไรเพราะเป็นต้มยำ แบบนี้เราไม่ต้องไปเสียตังค์แล้ว เราก็กินอิ่มแล้ว มีผักบุ้ง ผักบุ้งจีน คะน้าไม่มีก็ใช้ผักบุ้งจีนก็วิตามินอย่างดีนะคะเนี่ย แล้วนี่เป็นอกไก่ อืม อืม ข้าวหักกล้องกล้อง อืม อกไก่เนื้อก็จะนุ่มจ้ะ เนื้อนุ่มมากเลย วันนี้มาชวนกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวมาม่าต้มยำนะคะ ผักบุ้งจีนอกไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวมาม่าต้มยำ ต้มยำผักบุ้งจีนอกไก่นะคะ รสแซ่บจริงๆ ใส่พริกป่นอีกหน่อยนึงเนาะ มันจะได้เผ็ด โล่งคอเลย ฮ่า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  กินให้ท้องอิ่ม ตั้งแต่ทำ ทำรายการอาหารนี่น้ำหนักเริ่มขึ้น เพราะว่าทำเสร็จแล้วก็กิน แล้วก็ออกไปซื้อของกินข้างนอกก็มาทำรายการ แต่เราก็ควบคุมนะควบคุมนะคะ ไม่ให้อ้วนมาก น้ำหนัก เท่าไหร่นะคะ ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโล อืม อร่อยมาก กินกันได้เลยจ้ะ ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรนะคะ ได้ยินเสียง กับตัวกล้องเราไม่ ไม่นั่น ได้แค่นี้แหละค่ะ นี่นะคะ เราต้องโชว์ตรงปากก็ได้นะ อืม อร่อย เป็นคนไม่ชอบแต่งตัวแต่งหน้านะคะ ถ้าเห็นน่ะ ถ้าเห็นรูปนะ ใช้แป้งโปะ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  ใช้ลิ ใช้อะไรทาลิปนะก็ใช้ เอ่อ อะไรที่เป็น ขี้ผึ้งนะคะ เป็นสีเนี่ยค่ะ สีชมพูจะเอามาทาปากตัวเองไม่ให้ปากลอกนะคะ ส่วนมากไปข้างนอกก็ ใช้ปะอย่างเดียวนะคะ ไปทาปะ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  มันคันหน้านะคะ เวลาไอ้แบบอะไรไปแล้วมันคันหน้า ไม่ ไม่ไหว สู้ไม่ไหว ใช้ว่าเราล้างหน้าใช้ เอ่อ ขัดหน้าด้วย เอ่อ ผักนะคะ พวกผักที่เรามาขัดหน้าอะไรพวกนี้เราก็มาทำดัดแปลงขมิ้นขมิ้นอะไรเนี่ย อร่อยมากจริงๆนะคะเนี่ย อกไก่มันนุ่มนะคะ เห็นไหมเนี่ย อกไก่นุ่มมากเลยเนี่ย ที่ที่เนี่ยค่ะ ไก่ อกไก่มันนุ่ม แม่อร่อยขนาดนี้ ก๋วยเตี๋ยวมาม่าได้ใจใครจะรู้ ว่าอร่อยถึงขนาดนี้ เพราะเรากินเอง เพราะเรากินเองนะคะ บะหมี่กินทุกอย่างอะจะของเกาหลีหรือว่าของอะไรนะกินหมดอร่อยหมด ถ้าเรากินเองนะคะก็อร่อยหมด เพราะเรามีเก็บไว้ที่บ้านนะ เราไม่ค่อยออกข้างนอก มันร้อนอีกแล้วเราก็ หมูนี่ห้างไม่ค่อยเข้านะคะ เพราะเป็นคนที่จะติดอะไรแบบง่ายๆมากเลยจ้ะ ติดมาก อร่อยนะคะ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อ่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บเดินทางปลอดภัยค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีนะคะ